อันนี้สั่งมาถ้วยแล้วนะเจ้า สั่งมาเบิ้ลสองเลยค่ะ ดูนี่ อันนี้เส้นเล็กนะคะ เล็กตับไส้แล้วก็เอ็นนะคะ เล็กตับไส้เอ็น เดี๋ยวดูค่ะ ตับเป็นตับเจ้า ไส้เป็นไส้ เอ็นก็เป็นเอ็นค่ะ เอ็นก็เป็นดุ้น โอ๊ย ไปเก็บตกยาไปเลยเฮ้ย นี่ค่ะ เล็กตับไส้ ขอตะเกียบอันเจ้า ยาไปพุ้นละ อันนี้ถ้วยนี่เป็นอะหยังค่ะ
นี่เป็นรวม
เล็กรวมค่ะ นี่เล็กรวมค่ะ เล็กรวมควาย อ่ะ โค่ยขึ้นมาเจ้า
นี่ นี่
เจ้าโชว์ค่ะ
นี่ เลิศ
ขอบคุณเจ้า
เลิศ
เลิศ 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 เกี๊ยวกับฟรีเจ้า กินไปแล้วหมดไปแล้วหนึ่งถ้วยค่ะ
เกี๊ยวเปิ้นเติมได้ตลอด
เติมได้เรื่อยๆ กินเลย ขออนุญาตปรุงก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวเส้นจะอืดค่ะ หอมกำลังพอเอาไส้มันล่อท่านผู้ชมนี่ อ่ะ ไส้เป็นไส้ค่ะ ไส้ค่ะ ไส้เป็นไส้ เอ็นเป็นดุ้นเจ้า นี่เลิศ นี่ก็ตับเจ้า ตับเป็นผืนเลยค่ะ ไปเลย จัดไป เริ่ม สวัสดีเจ้า หม่อมแม่แชนแนลนะเจ้า วันนี้มากิ๋นก๋วยเตี๋ยวเจ้า มากิ๋นก๋วยเตี๋ยวตี้ร้านข้าวซอยค่ะ มาร้านข้าวซอยจะกิ๋นก๋วยเตี๋ยวเจ้า ข้าวซอยแม่มุณีค่ะ ข้าวซอยแม่มุณีอาเขตนะคะ อาเขต ร้านนี้เด็ดโรด ขอบอกเด็ดโรด ก๋วยเตี๋ยวเปิ้นเหมาะ น้ำซุปร้ายนี่โชว์ก่อน สั่งมาแล้วได้แล้วค่ะ ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องได้รอเมินค่ะ มาปุ๊บได้ปั๊บเลยทันที นี่ ก๋วยเตี๋ยวเจ้า ก๋วยเตี๋ยว เอ็นเป็นเอ็น ไส้เป็นไส้ ตับเป็นตับ อันนี้โชว์ก่อนค่ะ โชว์เอ็นให้ผ่อก่อนนี่ เดี๋ยวก่อนที่เขาจะไปปรุงนะคะ นี่เจ้า เอ็นเป็นดุ้นเลยเจ้า นี่ดู นี่ตับ เออ ตับอะ อันนี้ไส้เจ้า ไส้ ไส้ก็เป็นเส้นเลยค่ะ เขาบอกเลย ใหญ่เต้าหน้าเลยเจ้านี่ เอา
ว้าว
ค่ะ วันนี้หม่อมแม่สั่งมาสามอย่าง แม่บ่เอารวมค่ะ บ่มัก แม่เอาแค่ตับ เอ็น แล้วก็ไส้เจ้า อันนี้ตับเจ้า ตับ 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 ตับก็เป็นผืน เป็นผืนนะเจ้านี่ เลิศ เลิศ เดี๋ยวปรุงก่อนเนาะ ปรุงก่อน แต่น้ำซุปขอบอกว่าน้ำซุปร้าย วันนี้น้ำซุปอูมามิสุดๆ เจ้า น้ำซุปอูมาก ใส่น้ำตาลสามเนาะ คอนเซ็ปต์หม่อมแม่เนาะ สามอย่าง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นี่ว่ะ ตามคอนเซ็ปต์เจ้า บ่ใส่ไมค์ค่ะ วันนี้ไม่ได้ใส่ไมค์ อู้อี้ก็ได้ยินอยู่เนาะ ใส่พริก พริกบ่เผ็ดค่ะ พริกบ่ค่อยเผ็ด แต่พริกหอม ร้านนี้เปิ้นคั่วพริกคนเดียวนะคะ ลำ ใส่ไป 2 จ๊อน 3 จ๊อนนะคะ อ่ะ ทุกอย่างสามเนาะ สาม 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 น้ำส้มนะเจ้า น้ำส้มนี่ก็หอมนะ
น้ำส้มพริกคั่ว
น้ำส้มมันเป็นพริกตามเนี่ยพริกเองอ่ะ เนี่ยพริกดำๆอ่ะ ต้องคั่วพริกก่อนกะ คั่วพริกแล้วก็ใส่อ่ะ แล้วก็มาป่นใส่น้ำส้มเนี่ยบดใส่น้ำส้มเนี่ย หอม น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ครึ่งขวด ครึ่งขวดไปเลยค่ะเบาๆมาได้ แต่ที่แม่ที่ชอบแถมยานะคะ นี่พริกข้าวซอย ใส่พริกข้าวซอยตัวเจ้า ลากเอาพริกข้าวซอยใส่ตัว น้ำมันจะได้หนวหนัวมัน แดงๆอย่าโอ้ชอบรส เปิ้ลมีเกี๊ยวให้ตัวนะเจ้า อันนี้กินไปแล้วปวดจะหมดถ้วยนะ เกี๊ยวเป็นที่ฟรีนะคะร้านนี้เกี๊ยวฟรีนะคะ ไปตักเอาได้เรื่อยๆเลย เกี๊ยวก็ฟรี ผักก็ฟรี น้ำก็ฟรีค่ะ แต่ก๋วยเตี๋ยวไม่ฟรีนะคะ ก๋วยเตี๋ยวต้องจ่ายเงินนะคะ โกนก่อนนะคะ ได้น่าขนาดนะ นี่คือพิเศษนะเจ้า ขอ อันนี้พิเศษนะคะ พิเศษ50 บาท เส้นเกิ่งกิโลอ่ะเจ้า เส้นเยอะมาก ก็จริงๆกินถ้วยเดียวคืออิ่มเลยอะค่ะ ต้องได้สั่งต่อแล้วถ้วยเดียวจบ อิ่มจบครบในถ้วยเดียวไว้ว่ะ ลูกสาวลำก็เจ้า
อร่อยเจ้า
วันนี้มากับลูกสาวเจ้า ลูกสาวหิวข้าวขนาดลูกสาวเขาอยากกินข้าวอ่ะบ่ได้กินข้าวต้องบอกกับวาไม่แรงเลยว่ะ <laughs> อินดูเนาะเดี๋ยวจิ้มกันเนาะจ่ายกันพ่อง จากน้ำปลานะ น้ำปลาไม่ได้ใส่
แกงน้ำปลา หวาน
ใส่น้ำปลาหน่อย เยอะหน่อย มันไม่ได้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ได้ใส่จ้อนนะคะ มันเลยโอ้โหเนาะไม่ได้ช่างตวงวัด
โอ้ใส่น้ำปลาแล้วมันมาเค็มด้วยมันเหมือนแค่มันตัดไปเลยอ่ะ
น้ำปลาบะเกมใส่เข้าไปแล้วมันบะเกมแต่นะ แปลกค่ะ แปลกมากเลยค่ะ
แปลกว่าก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วมันมาเค็ม
ถ้าน้ำซุปตอนแรกจิ้มมาเนี่ยคือจับเกมจับหวานจับอะไรอย่างนี้นะ แต่พอปรุงเข้าไปแล้วใส่น้ำปลาแล้วมันบะเกมเจ้า ก็เลยต้องใส่เข้าไปแหมค่ะ จิ้มก่อนจิ้มก่อน เดี๋ยวนะ
ใส่น้ำปลามันตัดเลย
โอเคละ เลิศละเลิศละ เดี๋ยวเราจะไม่ลืมคอนเซปต์ของเรานะคะ โชว์นี่ไปก่อนเลยนี่ อุ้ย อดไฟหน่อย กลัวมันหล่นเนี่ย นี่เจ้า เอ็นตุ๋นยั่วๆเข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า อือหือ หนึบหนับเจ้า เลิศเวอร์ เลิศอะ เอ็นเปิ้นบ่เละ เอ็นบ่เละ แล้วก็เอ็นก็จะบ่เหนียวค่ะ คือเอ็นพอดีอะ อมเข้าไปกรุบๆ กรับๆ เนี่ย เพราะบางตี้เนี่ย ถ้าบ่เหนียวเลยก็เละไปเลยนะคะ มันบ่ลำเนาะ อันนี้โอเคเลย ลำ เหมาะ เอ็นตุ๋น เอ็นตุ๋นก็ถือว่าเลิศเจ้า เด็ดสุดของร้านนี้ อ่ะ ต่อไปเจ้า ไส้เจ้า ไส้ นี่มันเปื้อนพริกหน่อยนะคะ นี่เจ้า ไส้ตุ๋นยั่วๆ เข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า ไส้ก็ตุ๋นได้ที่ค่ะ นิ่ม นุ่ม นวล ไม่เหนียวค่ะ บ่เหนียว บ่เหนียว เลิศเลิศ เลิศเวอร์ นี่ตับเจ้า มาถึงตับนะคะ ตับ ตับก็ลวกพอดีนะคะเนี่ย บ่ดิบเกินไปแล้วก็บ่สุก บ่แห้งเกินไปนะคะ เนี่ย มอกฉ่ำๆ มอกแดงๆ ระเรื่อ เอียกะ อ่ะ กิ๋น ตับลวกยั่วๆ เข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า โอ้ย นุ่ม ตับนุ่มมากเลย ของลูกสาวไปจะเสี้ยงแล้วค่ะ ของหม่อมแม่กำลังกิ๋นจิ๊นได้สามตีนอยู่
เส้นมันอืด
เฮ้ย มันจะอืด สั่งเส้นเล็กมาเหี่ยวอะ งั้นเดี๋ยวขอกิ๋นก่อนนะคะ กิ๋นก่อน กิ๋นก่อน ฟั่งกิ๋นก่อน เส้นจะอืด
เส้นมันดูดน้ำเหรอ แต่เส้นละกะลำเนี่ย เส้นมันอร่อย
เส้นก็นุ่มดีค่ะ มันบ่อืดนะ บ่อืดหรอก นุ่มดี อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวยั่วๆ เข้าปากหม่อมแม่เลยจ้า
ว้าว
กิ๋นเกี๊ยวเลย อร่อย อร่อย งั้นเดี๋ยวขอตั๋วกิ๋นก่อนนะคะ แล้วก็ลวดแจ้ง บอกพิกัดร้านเนาะ ร้านข้าวซอยป้ามุณีอาเขต ว่าเปิ้นมีหลายอย่างขนาด มีตึงข้าวซอย ขึ้นจื้อก็คงเป๋นข้าวซอยนะคะ แต่ตี้หม่อมแม่ชอบนี่คือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำข้น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตุ๋นนะ ลำ เหมาะ อร่อย ไส้เป๋นไส้ เอ็นเป๋นเอ็น มีเนื้อสด มีตับสด คือพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็มีอาหารต๋ามสั่งตวย อยู่ในขนส่งอาเขตเจียงใหม่เนี่ยนะคะ เข้ามาเลย ซอกบ่ยาก มีร้านเดียวนะ อยู่ตางหลังนะ อยู่ตรงสามแยกตรงหลัง หลังขนส่งอะค่ะ มาเลย ขนส่งอาเขตเชียงใหม่ มาเลย รับรองอร่อย รับรองจะติดใจ รีวิวค่ะ รีวิวให้ฟรีไม่มีค่าตัวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็เสี้ยงตางเองตวยนะคะ แล้วก็ลวดลาไปเลยตวยนะคะ ไว้เจอกั๋นคลิปหน้านะคะ และอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องหม่อมแม่แชนแนลตวยนะคะ ว่าหม่อมแม่จะปาไปตี้ไหน ปาไปกิ๋นอะหยังเนาะ แล้วก็รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอตัวกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
ใส่
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
น้ำปลาฮ้อนเจ้าเค็ม
Okay, okay, okay.